นี่คือจุดชมวิวนะคะของสมุย
Nightfall comes so soon, falling from so far. Everything you hide away makes you what you are. Every star.
ขอบคุณค่ะ เป็นโรงแรมใหญ่ค่ะ ค่อนข้างนานแล้วแต่เขารีโนเวทใหม่สวยมากๆ เอ๊ะ ปลาเยอะมาก จะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ต้นมะขาม เขาปลูกต้นมะขามเยอะเลยค่ะ มีบ้านหลายไทป์ให้เลือกนะคะทุกคน นี่มากันแบบครอบครัวก็เอาหลังใหญ่เลย
ทริปนี้แนนพักที่ Chaweng Regent Beach Resort นะคะ
เป็นโรงแรมติดทะเลนะคะ สระว่ายน้ำโซนวิลล่าก็คือสระนี้ค่ะ ลงไปก็คือทะเลเลย
จากสนามบินมาที่โรงแรม ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ
เขาก็จะมี closet ให้ มินิบาร์อยู่ตรงนี้ น่ารักกิ๊บเก๋ ค่ะ ตู้เซฟอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า ข้างๆกันค่ะ เปิดมาจะเห็นจากุชชี่เลยค่ะ ดูข้างบน ข้างบนเขาก็เปิดเป็น open ไว้ให้ค่ะตรงนั้น ขวาก็จะเป็น shower นะคะ มาทางนี้ ก็จะเห็นเป็นจากุชชี่ค่ะ เปิดม่านฝั่ง closet ก็จะเห็นตรงนั้นค่ะ ประตูตรงนี้นะคะ อย่าเผลอเปิดไว้นะคะกลางคืน เพราะว่าเขาต้นไม้เยอะค่ะ มียุงต้องปิดไว้ตลอดค่ะ ส่วนนอกบ้านเราก็จะได้นี่ของเรา เปิดมาเราก็เจอเลย ลมเย็นมากเลย เป็นห้องที่รับลมทะเลค่ะทุกคน เดินออกไปสระว่ายน้ำแล้วก็ ทะเล อาหารที่นี่เขาคือเกินปกค่ะ ไม่ใช่ว่าตรงปก จานเบ้อเร่อเลย นี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะทุกคน พระอาทิตย์ตกแล้วค่ะ อันนี้เป็นของหาดเฉวงนะคะ น้ำใสมากเลยค่ะทุกคน ถ้าตอนแดดออกเนี่ยจะใสเห็นใสมากกว่านี้
พาเดินดูบรรยากาศยามเย็นร้านอาหารนะคะที่หาดเฉวงค่ะ
อ๋อ เขาเป็นที่พักด้วยค่ะ เห็นเครื่องบินไหมคะ แถวนี้เขาจะอยู่ติดสนามบินค่ะทุกคน มาเจอกันโดยบังเอิญค่ะ เจอกันปีที่แล้วที่เกาะพีพี มาสมุยก็มาเจออีกหนึ่งปีพอดีเลย Buy one get one seafood cake ซูโอเชียนค่ะ ดูที่นั่งเขานะ หาดเขาจะยาวมาจากตรงนู้นเลยนะคะ แล้วก็มาก็มาหาดโค้งๆ นู่นเราเดินลงมาจากโรงแรมก็ตรงนี้ เดี๋ยวแนนจะพาเลี้ยวซ้ายออกไป ว่าเขามีอะไรตรงนั้น เป็นของดาราสมุยนะคะแกงส้มไข่ปลาค่ะ ไข่ปลาจริงๆมาเฉพาะไข่ปลาเลย ส่วนมากเขานั่งตรงไหนกัน Elephant Bar นะคะทุกคน ออกจากโรงแรมมาทางชายหาดนะคะ ก็คือเลี้ยวขวาออกมาเลยไม่ไกลค่ะ บรรยากาศเขาคือดีมากๆ ดูสิอาหารเช้าค่ะ แขกเข้าพักน้อยก็จะหน้าตาแบบไม่เยอะ เดี๋ยวแนนจะเดินพาไปดูอีกโซนของที่พักนะคะ เขาจะได้สระว่ายน้ำคนละสระค่ะกับที่นี่ ก็จะเป็นสวนเหมือนกันนะคะ แต่ห้องพักคนละแบบค่ะ
Nightfall comes so soon.
มีสปาด้วยค่ะทุกคนนวดได้ตรงนี้เลยอ่ะ ข้างสระว่ายน้ำเลยค่ะ ค่ะไม่กี่ก้าวก็ถึงหาดแล้วค่ะทุกคน อุ้ยสวย เขามีต้นลีลาวดีใหญ่ๆเลยค่ะ
โซนทางนี้เขาก็จะได้ห้องแบบนี้เลยค่ะ
สระว่ายน้ำอยู่ข้างนอก จะมีที่นั่งนะคะ ตรงนี้นอนได้ด้วย บรรยากาศดีดี ก็จะมีตู้เสื้อผ้าฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็น shower แล้วก็เนี่ยค่ะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะเลื่อนสวยสวยสวยมากเลย ข้างบนก็จะเปิดนะคะ จะเชื่อมกันเลยค่ะ ประตูเชื่อมกับ shower
ห้องโซนด้านนี้ก็จะมีระเบียงให้ทุกห้องเลยนะคะ
ลงหาดด้านนี้เลยค่ะ ไม่ไกลค่ะ ตรงนี้เป็นโซนสระเด็กนะคะ ตรงนี้ เก๋ไก๋ร่มรื่นมีปลา น้ำจะรอบเลยนะคะ ไปตรงนั้นก็มีสะพานเดิน สวยจังเลยค่ะ อยู่หน้าล็อบบี้ อยู่ด้านหน้าโรงแรมค่ะ เดินออกมาหน้าโรงแรมนะคะ ก็จะเจอร้านค้าค่ะ ตอนเย็นร้านเริ่มเปิดค่ะ อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ
I used to hear the sun, but now it doesn't sing for me. Sometimes the light can heal you, but sometimes
ขึ้นชื่อเหรอคะ ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละร้อยจ้า
โอ้โห กำลังแพ็คสดๆเลย
ใช่ค่ะร้อนๆเลยค่ะ
ไหนแพ็คดู คล่องมากเลยเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ ที่นี่กะละแมก็ขึ้นชื่อจริงๆ เออร้านไหนเขาก็ขายกะละแมกันค่ะทุกคน โอ้ลูก เห็นแต่ไกลเลย โอเค ทุกคนค่ะนั่นค่ะหินตามองเห็นโดอยู่ไกลๆโน่นแน่ หินยายจะอยู่ตรงนี้ วิวคือสวยมากเลยค่ะ รับลม อ๋อนี่เหรอ นี่ค่ะหินยายมองกันเองจะเป็นหินยายตรงไหนก็มองกันดูนะคะทุกคน เขาเป็นเกาะนะคะ วัดพระใหญ่ใช่ไหมลูกค่ะ เราต้องข้ามเกาะเข้าไปนะคะ เมื่อก่อนจะไม่เป็นถนนแบบนี้นะคะทุกคน เห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวสงสารเขา โอ้โอ้โอ้ นี่เขาทำเป็นถนนเชื่อมค่ะ โอ้ยผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ดูสิ อุ้ย water วิวเขาคือดีงามค่ะทุกคน สวย เป็นทะเลรอบทิศเลยค่ะ เขาอยู่บนเกาะนะคะ ฝั่งโน้นก็คือเป็นน้ำรอบทิศเลยค่ะ เมื่อก่อนเขาทำเป็นแค่สะพานไม้ข้ามนะคะ พอทีนี้มันต้องได้ซ่อมแซมอยู่บ่อยๆ แล้วคนมาเยอะขึ้น เขาก็เลยเอาดินมาถมทำเป็นถนนขึ้นมาเลยค่ะ สวยมาก ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า เขามี ร้านกาแฟติดทะเลด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เป็นอีกที่หนึ่งที่น่ามาเที่ยวมากเลยค่ะจุดนี้ ของขายเยอะมาก เดี๋ยวแนนจะพาดูร้านกาแฟนะคะ ว่าไงลูก โอ้ยลูกสุภาพบุรุษว่าไงลูก อ๋อ เป็นร้านนี่ค่ะ น่ารักจังเลย เอาชาเขียวเย็นค่ะ พาขึ้นไปดูชั้นสองค่ะ เขายังไม่มีอะไรเลย เห็นวิว Koh Samui สวยมากค่ะ ข้างล่างออกไปเนี่ยก็คือร้านเสื้อผ้าเสื้อผ้าเสื้อผ้า ร้านทุกร้านจะเชื่อมลงไปหาดเลยเนาะ หาดละไม
ตอนนี้เราขับรถอยู่ในย่านละไมนะคะทุกคน เราจะไปที่โรงแรมละไมอินค่ะ ที่ตรงนั้นเราสามารถลงหาดได้ค่ะ แบบไม่ต้องเสียตังค์
เราจะลงหาดละไมค่ะทุกคน ลงตรงละไมอินเนี่ยค่ะ อุ้ยคลื่นแรง โอ้ยสวยจังเลย มีแม่ค้าด้วยเห็นไหมทุกคน โอ้ยหาดทรายดูสิ I think more beautiful than Chaweng than the at the front of the hotel. ทุกคนค่ะ แนนชอบหาดที่นี่มากกว่าที่เฉวงค่ะ แนนว่าเขาสะอาดกว่า และหาดทรายก็กว้างกว่าด้วยค่ะ งามแท้
เห็นจักรแล
มาบ่ทันเขาได้เหรอ ไปเหี่ยวกันเด้อ สั่นๆอยู่
Your heart is far, you're never far, you're never far. Just have to close my eyes and there you are, and there you are.
Of love and light. Silver chains of time, whispering our names, holding you inside my arms through our final days. Roads ahead that wind through the sand of time, taking in the journey and
ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ
in your
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
taking in the journey and beauty in your eyes.
ปลาเยอะมากเลยค่ะ